ฮึบโดดหลบแบบดิจิตอลปาดเข้าไปหนึ่งที Allain ช็อตนี้ ปีกทองมาแล้วล่างอะไรวะจำชื่อไม่ได้ Star King เออ กับ Star Platinum นะกูลิโป้อยู่ในพุ่ม จะบอกก็ไม่น่าทัน เอาทันเฉย เอามาดิเอาดิเอาดิอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า พอแล้วนาคอสมาแล้ว ผมจะโยนแต่ทีมผมก็แบกอยู่ดีครับทุกคนเพราะงั้นโยนไปก็ไม่เสียหายหรอก อ่ารวมพลัง Star King ว้าพุ่มนั้นนะพุ่มนั้น สวัสดี ไปไหน หนึ่งศูนย์ตุ้มโอ้โหเด้งสูงจัง นึกว่าเล่นไป
ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพลังแฝงใหม่ที่ผมใช้ในตอนนี้เนาะที่หลายคนค่อนข้างถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ้ยพี่ไม่ได้ลงพลังแฝงนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนั้นลืมจริงๆนะโอเค ก็ผมได้เปลี่ยนจากเอ่อ Recovery Plus นะครับมาเปลี่ยนลองดูตัวตัว Blessing เนาะถามว่าตัว Blessing เนี่ยมันตอบโจทย์ไหมก็ค่อนข้างตอบโจทย์ผมในตอนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการค่า Critical ที่มัน สูงถึงแบบว่าในกรณีที่ค่อนข้างชัวร์ครับว่าแต่ผมต้องการออกไอเทมแค่ สอง ชิ้นอ่ะเพื่อนๆ get ไหมในการออกไอเทมคีเนาะผมไม่ต้องการเอ่อไม่ต้องการเปลืองสล็อตอีกสล็อตหนึ่งนะครับก็จะออกไอเทมเหมือนเดิมเป็นเซต burst นะ แล้วก็อยากได้ค่า critical ที่อยู่สูงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยพลังแฝงตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่า critical ตามโบนัสไอเทมที่แบบว่าเราใส่ขึ้นมานะสมมติเราใส่ เอ่อสองชิ้นนี้นะครับจะทำให้บวกค่า critical สูงจากเดิมเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมเนี่ยค่า critical จะเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราใช้พลังแฝงตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่าไม่ออก War Boot ได้ไหมออกรองเท้ากัน ซี ซี ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเจอดราม่าว่ามันทับกับ Slipstream และหลายคนก็จะบอกว่าแล้วทำไมพี่ไม่ออกกรงเล็บแทนนะครับถ้าเราออกกรงเล็บเนี่ยค่า critical เราจะกลับไปที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูก็ได้นะน่าจะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะต่างกับเซตนี้อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไหนๆผมก็เอาพลังแฝงตัวนี้มาแล้วนะผมก็อยากให้ค่า critical มันสูงไปเลยเนาะเพราะว่านี่คือจุดมุ่งหมายของผมนะครับผมก็เลยออกเป็น Slipstream ไปเลยแล้วก็ออกรองเท้ากันเอ่อรองเท้า War Boot ไปเลยนะค่อย เอา passive กัน ซี ซี จาก Slipstream นะครับแต่ว่ามัน ค่อนข้าง control ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตีติดคีเนี่ยเราจะไม่ได้รับการต้านสถานะเนาะถ้าเราโดนเปิดไฟหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะทำให้เรารับ ซี ซี เต็มๆนะครับเซตนี้เลยค่อนข้างอันตรายนิดนึงแต่ถามว่าเอาไปเล่นได้ไหมก็เอาไปเล่นได้นะครับในตาที่เจอตัว ซี ซี ที่ไม่ค่อยเยอะหรือต้องชนกับตัว ซี ซี ต้นเกมค่อนข้างน้อยเนาะอย่างเช่นเราเจอเด็กต้าเนี่ยเราเอาเซตนี้ไปรับมือได้เลยนะครับในการออก War Boot เนาะ War Boot เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ต้นเกมค่อนข้างเยอะนะทำให้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับสำหรับต้นเกมเนาะถ้าเรามี damage จาก War Boot มาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา test damage เนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป test damage กับ rune Rampage นะครับ เพราะผมคิดว่า rune Rampage เนี่ยถ้าเอามากับพลังแฝงนี้เนี่ยค่า critical มันก็จะสูงเหมือนกันนะทำให้เล่นง่ายตั้งแต่ช่วง item มีสองชิ้นสามชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู damage ก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค สิบห้า stack อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะ สิบหก stack อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคครับ ก็มาอยู่กันที่ rune Rampage กันบ้างนะครับ ก็ rune Rampage เนี่ยจะมีค่าอัตรา critical อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่า drop ลงมาประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอรับได้นะครับ กับ damage critical ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดู damage นะ ไอ้ damage ของตัวนั้นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ ประมาณนั้นนะครับ อืม ไม่คีนะ สิบเปอร์เซ็นต์ มีความหมายมากๆนะครับ จำไว้ <laughs> โอเค เอาใหม่ สองพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ ค่อนข้างแรงระดับหนึ่งเลยนะ สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม ครับ อีกทีหนึ่ง สองพันสองร้อยสิบแปด นะครับ โอเค ก็ มันก็เหมาะกับการใช้ rune Rampage ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าค่า critical มันก็สูงกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า คิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ ชี้ชะตากรรมว่ามันจะออกหรือไม่ออกอยู่นะ เพราะว่าสำหรับการที่ลองใช้กับตัวเองนะครับสำหรับ rune Rage เนาะ กับการใช้ set item นั้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะคีบ่อยมากนะ แทบจะไม่พลาดอัตราคีเลยนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับการเลือกใช้ rune เนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ แล้วจะเล่นได้ดีขึ้นนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เรามาแจม stream คุณกิตไงเช่นเคยนะครับ ก็คือเจ้าเฟลฟิตของเรานั่นเองนะ ก็คือคุณกิตนะ แล้วก็มันพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเจอเป็นลูบูเนาะลูบูเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างอันตรายในตำแหน่ง offlane สำหรับการเจอกับ Allain นะ ถามว่ามันชนะ Allain ได้ไหมก็ได้นะครับ เพราะมันค่อนข้างอันตราย เพราะว่า ulti มันเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แล้วมันตีค่อนข้างแรงนะครับในแผ่นนี้ เอ่อแล้วมันเป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่ได้ทำวิธีการรับมือในคลิปการรับมือตัวละคร offlane ทั้งหลายนะครับ ถ้าใครยังไม่ไม่ได้ไปดูเนี่ยสามารถไปดูได้นะ เพราะว่าผมรวบรวมตัวละครไว้ค่อนข้างเยอะนะที่ Allain ต้องเจอนะครับ เป็นเทคนิคว่าเราควรจะสู้ยังไง trade ยังไงตัวไหนควรจะเล่นตอนไหนนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะสำหรับลูบูก็ดูในคลิปนี้เลยนะกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำเนาะ ลูบูเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มัน trade ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ และเราควรจะ trade ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ พอพอเขามี Conqueror หรือ ulti ของเขาเนี่ยเราจะเริ่ม trade ได้ยากนะ flicker นะ โอเค เขาน่าจะหิว creep นะผมว่า โอเคเรา รอดักฆ่าได้อยู่นะ โอเคตาย ฟึบ สวยเอาตายอยู่ดี สวยครับ ก็ประมาณนี้เราควรจะรีบเล่นต้นเกมนะครับ creep มาวะโอเคนาคอสอยู่กลางนะเรารับ wave ได้นะครับ การรับ wave ค่อนข้างสำคัญนะ ต่อให้เรา kill ได้แต่ถ้าเราเสีย wave เนี่ยเขาก็กลับมาเงินเท่าเราได้อยู่ดีนะครับถ้าเราเกิดมาแล้วได้รับ wave เต็มนะประมาณนั้น ก็ สำหรับการ trade ต้นเกมนะครับมีข้อแนะนำนิดนึงเนาะสามารถเอาไปใช้ตามได้นะครับ สังเกตเวลาล็อกขานะเราจะล็อกในกรณีที่เราอะตีผิดเป้านะครับก็คือแบบหันไปตี creep หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราเสียจังหวะ แล้วก็เราจะล็อกตอนที่เขาจะหนีเท่านั้นนะมันจะทำให้เราเนี่ยต่อ damage ได้สูงสุดนะครับประมาณนั้นเนาะไม่ต้องรีบล็อกขานะ เขาเห็นผมแล้ววะ เนี่ยเรา trade ไปเรื่อยๆนะครับเขายังไม่มี Conqueror เนี่ยเขาไม่สามารถฆ่าเราได้อยู่แล้วนะต่อให้เราเจ็บกว่าเราก็ชนะนะครับ อันนี้ cancel ไปเลยนะโอเค เรียบร้อย เราชนะอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวเราเจ็บกว่านะ เราตีเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้น duel ติดก่อนแน่นอนนะ ได้ไปสองตัวละ สบายครับถ้าเราสามารถกดริปเปิลต้นเกมได้ขนาดนี้ก็ริปเปิลก็จะเล่นกับเราได้ยากขึ้นนะครับริปเปิลเนี่ยมันจะสูสีกับเราในกรณีที่ของเท่ากันเนาะแต่ถ้าของเขานำเนี่ยเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้อง control การใช้ ulti ให้ดีนะถ้าเรากดผิดจังหวะเราจะแพ้นะครับประมาณนั้นจริงๆนะมันคล้ายๆกับเด็กต้านะถ้าเรากด ulti ผิดจังหวะเราจะแพ้เด็กต้าทันทีนะครับประมาณนั้นในช่วง late game เนาะ อันนี้เขามี Conqueror นะผมจะไม่บวกนะครับมันเป็นการเสี่ยงไปนะ เราอาจจะฆ่าเขาได้นะแต่เรามีโอกาสโดนซ้อนเหมือนกันนะครับ พอหลังจากเวลสี่เนี่ยเราพยายามไปเติมเกมนะ เราไม่ต้องไปแลกกับเขาขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็น่าจะหวาดกลัวเราพอสมควรแหละ เห็นไหมเขาจะเริ่มไม่ค่อยกลัวเรามากนะเขาจะสามารถที่จะแบบคิดว่าเอ้ยเขามี ulti ที่จะสวนเราได้นะเพราะฉะนั้นเราก็เขาคิดถูกแล้วนะครับ เฮ้ยนาคอส โอ้โหรอดเฉยเลย เฮ้ย เห็นไหมเขาไม่กลัวเลยนะ มันทำถูกแล้วล่ะเราก็หนีไปนะครับอันนี้เราสู้ได้นะเพราะว่าเหมือนว่าคุณกิตจะมาข้างบน โอเคคุณกิตเข้าบูนะครับแต่นาคอสเจ็บหนักเลย
人間には決められないんだよ、きっと。
ไปยังวะ โอเคนาคอสไปแล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นแสงจากการ warp ปึ๊บ ได้นะ ทีมเรามาสามตัวนะครับ ยังไงก็ได้นะ ulti สวยสองตัวอืม เรียบร้อยครับ เราพยายามดู minimap เรื่อยๆนะว่าแบบเราจะ fight ตอนไหนจะเล่นตอนไหนตอนนี้ carry เราโดนแล้ว
抗うことだけが。
俺が今ここにいる理由だからだ。
ไม่มีจังหวะให้เข้าไปเลย ถ้าเขาแหลมเราสามารถ flicker ล็อกขาได้นะครับ แล้วมันจะปิดสกอร์ได้ทันทีเลยนะ แต่ถ้ามันอยู่ในมุมที่ลึกเกินไปเนี่ย เราไม่ควรจะจ่าย skill พร่ำเพรื่อนะครับ ก็
過程こそが重要だ。
ถอยได้ก็ถอยดีกว่าเนาะ
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
นายเก็บเลือดเราอะ แต่ผมไม่ได้ห่วงเลือดนะ ก็เก็บไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเผื่อเราโดน burst เราจะได้มีโอกาสที่จะรอดมากขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลือดมันก็เกิดนะ อย่าไปซีเรียสนะครับ
刃に触れられても
เพราะผมเห็นมีดราม่าช่วงนึงก็คือแบบเฮ้ย
相手の魂に
มันเก็บเลือดแล้วมันกลับมาวะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ
俺はそう信じる。
อย่าไปทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กๆเลยนะครับ อืม ใจกล้าขึ้นเยอะเลย โอเคได้ล่างแล้วนะ ไม่ต้องเล่นนะครับ เขาไม่เล่นเราก็ไม่เล่นนะ เว้นแต่เขาจะใส่สุดนะครับ ใส่สุดเราก็ใส่สุดเหมือนกันนะ ถ้าเขาไม่ใส่สุดก็ช่างเขานะครับ เรื่องของเขานะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
การเล่น offlane เนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องคิวได้นะครับ
そんな絶対のゼロじゃ
แค่เรากดเลนได้ไม่แพ้เลนก็พอนะครับ
人間には変わらないんだ。
นี่คือการเล่น offlane เนาะ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยแม่งเล่น offlane อ่อนว่ะแม่งไม่เห็นแบบจะคิวก็ได้เลย เกมนี้เราเป็นเกมดันป้อมเนาะ เราไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้นนะ
考えることは人間の一番強い。
เพราะว่าหลายบ่อยครั้งนะครับที่คิวมันทำให้เราแพ้นะแต่อันเนี้ยเขาลึกเกินไปละ
どんな日和
ต้องตายแล้วครับอันเนี้ย ตายเพื่อน หนูมั่วละ หนูมั่วทรงละอันเนี้ย มันชุบทันไหมเนี่ย เขาชุบทันวะ ไม่เป็นไร ตายเถอะ เออ กลายเป็นลิปโป้รอดนะ ทั้งที่จะต้องตายคนแรกนะ เออ ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีนะครับ ข้างบน <laughs> ผมรู้สึก น่าจะโดนโถมได้อยู่ เว้ย เชี่ยตาย อันนี้ผมไม่ได้มองเองนะครับ โทษที ก็จริงๆเราควรจะเช็คพุ่มนะครับ ว่านาคอสมันหายนะ อย่างเอ้ย ตายโง่เลยนะครับ เลือดเราน้อยเกินไปนะ แล้วก็อันติเราไม่มีด้วยนะครับ ถ้าอันติมีก็น่าจะรอดได้อยู่ จังหวะอย่างนี้เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราประมาทเกินนะ พูดตรงๆแล้ว
お前のためなら何度
เซตนี้โดน ซี ซี ค่อนข้างนานนะ เพราะว่าเราไม่มีรองเท้ากัน ซี ซี นะ แต่ถามว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำคลิปอธิบายที่หลังก็ได้ครับ ตายเนี่ย โอเคผมไม่ตามนะครับ
過程こそが
โอเคสวย
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
ลิปโป้ยังไม่สลับเลนเหรอวะ นาคอสยังไม่ได้บูเลยนะครับ ตอนเนี้ย
それだけが、
สงสารชิบเป่งนะ
抗うことだけが、
นาคอสตายนะ
俺が今ここにいる理由だ。
ก็เสียป้อมไปยาวๆนะครับ ลิปโป้ก็ยังกันบนอยู่นะ อันนี้เราน่าจะได้กลางด้วยนะครับ มีตีมี่สิบ ถ้าเขามาตรงนี้ ไม่ทันแล้ววะ ได้นะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ละ อืม <sighs> ได้มาตัวหนึ่งแต่ไม่คุ้มนะ แลกโลมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เซตนี้อย่างที่บอกนะครับมันโดน ซี ซี ค่อนข้างนานนะจนกว่าเราจะมีสติงนะครับแล้วก็ต่อให้มีสติงอ่ะมันก็ต้องคีนะแต่หลายคนก็อาจจะถามแหละว่าเฮ้ยแล้วพี่จะออกรองเท้าวอลบูททำเบื้อกอะไรครับพี่ทำไมไม่ออกรองเท้ากัน ซี ซี เพราะผม กลัวดราม่าอีกนะครับว่าเอ้ยทำไมผมถึงออกสติงทับกับรองเท้ากัน ซี ซี ล่ะ นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปทำคลิป เข้าไว้ในตอนต้นแล้วกันนะ เรื่องการอธิบายว่าทำไมผมถึงใช้เซตไอเทมนี้นะครับแล้วก็ทำไมถึงใช้พลังแฝงตัวนี้นะทำไมถึงอยากลองใช้นะครับ โอเคได้สติงแล้วครับ พร้อมใส่ทุกอัตราแล้วเนี่ย มา อ้า flicker พลาด อะไรอ่ะบอกเลยตอนนี้โดนเราหัวที ตอนนี้อัตรา critical เราเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะ ถ้าเราออกวงเล็บเนี่ยมันจะประมาณ หกสิบห้า นะต่างกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเพื่อนๆคิดว่าเยอะไหม เยอะนะครับต่อให้เพื่อนๆตอบไม่เยอะผมก็ตอบเยอะอยู่ดีนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ มันมีผลสำหรับผมนะ คุณกิตไม่มาไง เปิดคองโอเคได้เลย ได้นะเนี่ย โอ้ย มัวสอง อุ้ย โอ้เพื่อนเราเข้าสุดจัดเลย สวยจัดเลย ก็จากที่ลองมานะครับเซตนี้ค่อนข้างโอเคนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้รีโคพัทเอ้ย recovery ธรรมดานะเพราะมันไม่มีรีโคพัทนะ ก็ มันก็อาจจะ control ยากนิดนึงนะครับเพราะปกติเนี่ยบางคน Starburst Stream ไปกด Recovery พัทไปเพื่อเพิ่มอัตราการ regen เลือดของเราเนาะ แต่อันนี้จะทำไม่ได้นะครับแล้วก็เราต้องรับ ซี ซี ต้นเกมค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นก็อาจจะอันตรายนิดนึง แต่ถ้าเรา control จุดๆนั้นได้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า damage แรงแล้วก็อัตรา critical ถึงแน่นอนนะครับปิดสกอร์ได้ชัวร์ๆเนาะ แต่ผมแนะนำนะครับถ้าจะออกเซตนี้เนี่ย พยายามเล่นเป็นเซต burst นะ ก็ rune ก็เอาใช้เป็น ramp ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไหนๆก็เอา rune burst อัตราคีมาแล้วก็ใช้ rate ไปดูอัตราคีสูงสุดของมันแล้วกันนะ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้แรมนะ ว่าถ้าใช้แรมแล้ว boost อัตราคีมาอัตราคีจะเท่าไหร่นะ แต่น่าจะประมาณหกสิบกว่านะครับ ก็สูงอยู่ดีนะ ค่อนข้างน่าใช้อยู่นะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ว่าใช้แรมกับ rune นี้จะเหมาะสมไหม ไม่ใช่ใช้แรมกับ rune นี้เลยใช้แรมกับเซตนี้นะครับ คิดว่าเหมาะเดี๋ยวเราไปลองดูในโหมดทดลอง เดี๋ยวผมแทรกไว้ในต้นคลิปแล้วกันนะครับ เผื่อคนอยากเอาไปลองใช้เนาะ เฮ้ย ใจเย็นพี่ ผมก็อยากเข้านะ แต่ผมกลัวป้อมมากเลยพี่ เออ ตาย ตาย สวยนะเนี่ย อุ๊ย จบแล้วเรา ไม่ได้วะเข้าไปน่าจะโดน เออ สวย เมื่อกี้ถ้าเรา flicker ไปนะ หน้าเราจะสั่นนะครับ เมื่อกี้ <laughs> เราไม่มีการเวทนะ หน้าเราสั่นแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย ผมจะไม่หัวร้อนแล้วก็ตายโง่ๆอีกแล้วนะครับ อืม เจ็ดศูนย์หก โหดจัด คุณกิตนี่คือเล่นตัวอะไรก็ได้จริงๆนะ ผมดู stream นี่คือแบบ มาตรฐานเท่ากันหมดเลยนะสำหรับทุกๆตัวนะครับ
生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんてもの。
โอ้ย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  slow จัดเลยเพื่อนไม่เล่นได้ไหมอะ โอ้เพื่อนเข้าแล้วเราก็ต้องเข้าแล้วนะ ชิบหายละ โอ้ยไฮยาเตะฟรีซาต้ามา อือหือ ถ้าไม่มีไฮยาเตะกับซาต้าจะเป็นพระคุณมากเลย เราจะได้โชว์นะครับ ไฮยาเตะนี่คือแบบฟรีจัดๆ ไม่น่าเล่นเลยเพื่อนเอ้ย มีคนโยนต่อ มีคนโยนต่อ เลื่อนจอไม่ไปวะเฮ้ย เออ เรียบร้อยครับ อาเมน เลื่อนจอมาก็ตายทันที และโทนก็ อยู่กับเราเล่นอีกแล้วครับท่าน <laughs> มาตายกันทีละล็อต <laughs> ตลกจัด แต่ แต่โอกาสแพ้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่า carry เราเป็นโทนเนาะ แล้วก็มีมาลอดโซนนะครับ และแต่คอเป็นป่าด้วยนะ แถมป่าเราเป็นเฟฟิตนะ ทีมเขาต้องมีไฮยาเตะค่อนที่จะแบกนะครับ แต่ว่าไฮยาเตะเป็นตัวหนึ่งที่ดันป้อมค่อนข้างช้า แล้วก็ดันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าการตีป้อมเนี่ยมันจะชิ่งไปโดนคนเนาะ แล้วเขาจะโดนป้อมตีนะครับ มันก็เลยฟรีอีสปอร์ตกับป้อมไม่ได้นะ มันเป็นตัวที่เก่งกับคนแต่แต่อ่อนกับป้อมนะไฮยาเตะผมว่า โทนเพื่อน ชิบหาย มาเยอะจัดเลย โอ้โห เชี่ย ต้องออกแล้วครับ แรงจัดเลยอะ เราโดนอะไรวะ เฮ้ย อย่าตี โอเค เราโดนอะไรวะ โคตรแรงเลย โอ้ย ชิบหายละ ไฮยาเตะมาแน่นอน สองตัว
家庭こそが
โอ้ my god
這いつくばって死ぬ
ริปโป้น่าจะกด Conqueror แล้วนะ
剣を握って死ぬかがね。
กดแล้ว อ่า เราต้องเข้าไฮยาเตะนะ ริปโป้พุ่มซ้ายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา ฆ่าไฮยาเตะก่อน โอเค พุ่มซ้ายนะ ผมว่าอยู่พุ่มซ้าย พุ่มบนไม่น่ามี สวย ไปไหนเพื่อน ชิบหายแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ เอามาดิ อันติมาแล้วนะ อันติมาแล้วนะ อย่านะ อย่านะ แต่นาคอสมานะครับ ต้องถอยกัน โอเค น่าเล่นว่ะ นาคอสอยู่ล่าง คืออันติมาพอดีไง แต่จังหวะริปโป้เราก็เสียวอยู่นะ คือ late game มันค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเลือดเราเท่าเขาเราตายไปแล้วนะ แต่เลือดเรามาแบบเต็มหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อันตรายสักเท่าไหร่ เมื่อกี้เราพลาดนะ Starburst Stream ใส่ลมนะครับ ลมขาดเลยนะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪人間には決められないんだ。
เซตนี้เนี่ยคือ damage มันถึงนะ ก็คือหลายคนบอกว่าเอ้ยเราเจอริปโป้เราเจอตัวดูดเลือดเนี่ยเราควรจะออกตัดเลือดไหม จริงๆแล้วเนี่ย Allain น่ะมันเป็นตัวที่ถ้าผมคิดว่าถ้าเราออกเป็นแบบว่า damage ครึ่งๆกลางๆครับเราจะแพ้สายตัดสายดูดเลือดด้วยกันเองนะ เราควรจะออก damage ให้มันถึงไปเลยนะครับ ต่อให้เขาดูดเลือดทัน แต่เลือดที่เขาดูดมาไม่สามารถรักษาทดหรือทดแทนเลือดที่เขาเสียไปได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ได้ยี่สิบบาท <laughs> ได้ยี่สิบบาท What the fuck คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่ตาด้วยนะ คือบางตาที่เราออกคีย์สองชิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็ออกเป็นตัดเลือดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราออกเป็นแบบ full damage ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน มันก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราสามารถ burst เขาหายไปได้ภายในพริบตานะ เหมือนเขาไม่ได้ดูดเลือดอะเหมือนแค่กด Conqueror แล้วเขาตายเลยประมาณเนี้ย แต่นาคอสมัน มันจะทำให้ป้อมเราเสียไม่ได้ดิเพื่อน ไอ้คุณกิตมาว่ะ <laughs> เห็นเหมือนผมสินะ เดี๋ยวเราต้องไปเข้าให้ลึกนะครับ เดี๋ยวให้คุณกิตน่าจะปิดได้อยู่ เฉยเร็วเกิน น่าจะรอดแล้วล่ะผมว่า
俺が今ここにいる理由だからだ。
อ้าว หนีไม่ได้หรอกเพื่อน จ่าย skill หมดแล้วสินะ ล็อกขา สวย มีเกิด มีเกิด รอยก เรียบร้อย โอ้โห เกือบหลุดจอ เอาแต่เพื่อนกูตายเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย สามสามเหรอ อืม สู้ได้อยู่มั้ง มีไฮยาเตะ ถ้าเราเข้าไฮยาเตะได้ก็น่าจะได้อยู่ รอดูเชิง
考えることは人間の一番強い。
อันติ เรียบร้อยตายโม สวย ไฮยาเตะเกิด สวย เราเอง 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 เรียบร้อย จี จี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพลังแฝงนี้กับเซตไอเทมนี้ก็บอกได้เลยว่าเข้าขากันมากนะเดี๋ยวเราจะไปอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับในช่วงต้นคลิปเนาะเดี๋ยวน่าจะตัดไปนะครับ อืม เราหยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะครับคุณกิตงายเนี่ย เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วผมจะมาตอบนะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย